สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ ร้านเจ๊โหดการเกษตรวันนี้นำเสนอเครื่องดีเซลนะคะ สตาร์ทกุญแจชนกับปั๊มแรงดันสูงนะคะ รุ่น หนึ่งแปดหก นะคะ ตัวนี้ปั๊มทางเข้า สอง นิ้วออก สอง นิ้วนะคะ สเปคปั๊มนะคะ ส่งสูงได้ เก้าสิบสอง ถ้าส่งในทางราบก็ได้ประมาณ เก้าร้อย ถึง พัน เมตรนะคะ ระยะดูดลึกค่ะ อยู่ที่ หก ไม่เกิน หก อ่า ไม่เกิน แปด เมตรนะคะ อ่า ตัวนี้ค่ะ อัตราการไหลของน้ำนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม ลิตรต่อนาทีนะคะ ฟังให้ดีค่ะ ห้าร้อยแปดสิบสาม ลิตรต่อนาที ไปคำนวณเองนะคะ ใครจะใช้มากใช้น้อย กำลังเครื่อง เก้าจุดสาม แรงม้าค่ะ แล้วก็กำลังต่อเนื่อง แปดจุดแปด นะคะ อ่า ตอนนี้ปริมาตร อ่า ตัวถังน้ำมันแล้วกัน บรรจุ สามจุดห้า ลิตรนะคะ เป็นเครื่องดีเซล เครื่องดีเซล สี่ จังหวะนะคะ ชนปั๊มแรงดันสูง ระยะส่งไกลนะคะ แปดร้อย เก้าร้อย พันเมตรก็ได้ ตัวนี้มี อ่า รายละเอียดเป็นภาษาไทย คู่มือการใช้นะคะ ควรศึกษาควรอ่านก่อนนะคะ ไม่ถึง ห้า นาที สิบ นาทีก็นั่งอ่านไปเถอะ อ่า เล่นโทรศัพท์เยอะกว่านั้นนะคะ วิธีการใช้งานของเขานะคะ เบื้องต้นเป็นภาษาไทย แปลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วง อ่านเข้าใจง่ายชัดเจนมีภาพประกอบนะคะ ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นสตาร์ทกุญแจแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะคะ ยี่สิบ แอมป์ แบตใหญ่ Make in Thailand นะคะ มีอ่าใบรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ซื้อวันไหนเดี๋ยวเจ๊จะระบุวันที่ให้นะคะ เนี่ยค่ะ คู่มือและใบรับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
บอดี้สวยงานดีค่ะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เป็นเหล็กหล่อนะคะ ปั๊มเข้า สอง ออก สอง นิ้ว เน้นส่งไกล ถ้าจะเอาไปยิงสปริงเกอร์ ก็แนะนำไซส์ หนึ่ง นิ้วครึ่ง สี่ถึงหก ตัว เจ๊ก็ยังไม่เคยลองนะคะ แต่สเปคปั๊มมันสูงเหลือเกินเนี่ย มันน่าจะยิงได้ ถ้า สอง นิ้วก็
แนะนำให้ใช้ประมาณสัก สามถึงสี่ ตัวพอนะคะ ถ้ามันแรงพอเราค่อยเพิ่มสปริงเกอร์เพิ่มนะคะ มีให้ขายอยู่ตลอดนะคะ สองนิ้วไม่มีวันหมดนะคะ แต่อิตาลีหมดไปแล้วมีแต่ตุรกี ตัวนี้แนะนำให้ใช้ อ่า งานดีค่ะ เพราะว่าตัวปั๊มเป็นเหล็กหล่อ แล้วก็ อ่า สเปคปั๊มสูงนะคะ เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน น่าใช้รับประกันหนึ่งปีค่ะ ตัวนี้เจ๊ขอแนะนำคู่มือใบรับประกันครบค่ะ สนใจก็ติดต่อร้านเจ๊โหดนะคะ สำหรับคนที่ อ่า ถามหาว่าปั๊มตัวไหนควรจะเอามายิงสปริงเกอร์ ตัวนี้เจ๊หามาให้แล้วนะคะ ถ้าอะไรที่ผ่านมือเจ๊โหดมาตรฐานแน่นอนค่ะ ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาเสนอแนะนำหัวสปริงเกอร์สีฟ้าตาเจ๊โหดนะคะ ไซส์ สอง นิ้ว ราคาหัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ตัวนี้รัศมีอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรค่ะ ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ อ่า นับรอบวงก็ได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร แล้วแต่แรงดันปั๊มแต่ละคนนะคะ อ่า เราไม่รู้ว่าปั๊มใครจะเล็กใหญ่ ถ้าไซส์นิ้วครึ่งให้ใช้หัวสปริงเกอร์นิ้วครึ่ง ถ้าปั๊มสองนิ้วให้ใช้ได้ทั้งสองนิ้วหรือนิ้วครึ่ง เราจะเลือกตัวไหนก็ได้ ไม่มีปัญหา ถ้าปั๊มเราใหญ่ ถ้าจะดีให้ใช้สามแรงขึ้นไป ยิงไกลแน่นอนได้เต็ม max เลย เพราะว่าลูกค้าบางคนใช้สามแรงยิงได้ห้าสิบสองเมตรก็มีนะคะ รอบวงเนี่ยค่ะ หัวสปริงเกอร์กล่องหนึ่งมันจะมาสองตัว มันจะแถมประแจให้หนึ่งอัน ถ้าใครซื้อหัวเดียวไม่ได้ประแจ อย่ามาร้องอ้อนวอนขอนะคะ ถ้าใครสนใจขาสปริงเกอร์ครบชุด ราคาหัว พันแปดร้อย ถ้ารวมขาตั้งสูง หนึ่งเมตรครึ่ง มีแป๊บเหล็กเนี่ย แป๊บเหล็กตรงกลาง สำหรับต่อสายยาง มีเข็มขัดให้พร้อมนะคะ ไปถึงก็ทำขาตั้ง อ่า ตอกหมุดตอกหลักมัดให้แน่นนะคะ หัวสปริงเกอร์ล้มหักไม่รับประกันนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ได้อยู่ใน อ่า ประกันคุ้มครองของเรานะคะ เรามีประกันแค่หนึ่งเดือน เพราะถ้ามันเสียมันเกิดจากโรงงานเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ เนี่ยค่ะ ตอกหลักตอกหมุดมัดให้แน่น อย่าให้มันล้ม อย่าให้โคลงเคง แรงปั๊มยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแรง อ่ะ เดี๋ยวมันจะเอาไม่อยู่ค่ะ จะยี่ห้อไหนมันก็เอาไม่อยู่ ถ้าปั๊มน้ำมันมาแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจขาสปริงเกอร์ครบชุด พร้อมหัวพร้อมขาแป๊บเหล็กเข็มขัดให้พร้อมนะคะ สูงเมตรห้าสิบนะคะ ไม่นับหัวนะคะ เฉพาะขาสปริงเกอร์ สูงเมตรห้าสิบครบชุด ตามนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ พร้อมส่งรวมส่งแล้วโอนมาแค่ สามพัน จบ ส่งให้ฮอดบ้านเนี่ยนะคะ ครัวอีสานบ้านเฮานะคะ แต่อยู่เชียงราย เมียเพิ่นเป็นคนเชียงรายว่าสั่นเนี่ยค่ะ สั่งไปติดตั้งเสร็จรีวิวมาให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อันนี้พระท่าน อ่า สั่งไปนะคะ ที่นครสวรรค์สั่งไปสองชุดแล้ว ชุด ชุดเดิมเนี่ยมันจะเป็นระบบสปริง ไม่ใช่ลูกปืนแบบของเจ๊น่ะ ขาโหดนะคะ ร้านเจ๊โหดต้องเป็นระบบลูกปืนเท่านั้น พระท่าน อ่า ใช้เป็นระบบสปริงแบบโบราณสมัยก่อนดึกดำบรรพ์นะคะ ตอนนี้เสียเลยเปลี่ยนมาสั่งร้านเจ๊โหด มั่นใจในคุณภาพเลยสั่งร้านเจ๊โหดค่ะ ส่วนสาย พี อี นะคะ สายส่งน้ำ พี อี สีดำไร้รอยต่อทอเต็มผืนราคาเดิมค่ะ เมตรละ ยี่สิบ บาทแพงค่ะ แต่ อ่า คุณภาพ มาเต็ม หก บาร์นะคะ ถ้าอยากได้ถูก Lazada Shopee หาเอาถูกๆมีเยอะแยะ แต่ถ้าอยากแกะกล่องแล้วเจอสินค้าคุณภาพต้องร้านเจ๊โหดสาย พี อี สีดำไร้รอยต่อทอเต็มผืน ดีหนานะคะ นิ้วครึ่งเมตรละยี่สิบ บาท ยกม้วนพันเก้าโอนเท่านั้นไม่เก็บปลายทาง ตอนนี้ขาโหดขอไม่เก็บปลายทาง เพราะส่งไปแล้วไม่รับตีกลับเสียค่าส่งสองรอบ ต่อไปเป็นหัวตุรกีนะคะ สีเงิน เจ๊ทดสอบอ่าตัวสองนิ้วสีฟ้าไปแล้ว ต่อไปจะแนะนำตัวตุรกีสีเงินนะคะ สเปคตามนี้เลย แถมหัวมาให้สามไซส์คือ สิบ มิล สิบสอง มิล สิบสี่ มิล จะดีกว่าของอตุรกีจะดีกว่าอิตาลีรุ่นเก่า ราคาแพงจริงค่ะ แต่ยิงได้ไกลกว่าอ่าอิตาลีนะคะ จะยิงได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร ตุรกีสีเงินนะคะ มีทั้งสีเงินสีทอง สีเงินก่อน แนะนำสีเงินก่อนจะยิงได้ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด เมตรนะคะ ตัวนี้ข้างในเขาอ่าเป็นเหล็กหล่ออย่างดี ข้างในเป็นกระบอกสแตนเลสนะคะ พร้อมขาตั้งครบชุดแบบนี้ เจ๊จัดโปรโมชั่นจนถึงสงกรานต์เท่านั้น ราคาหัวละ สามพันหกร้อย บาท พร้อมส่งค่ะ แต่ถ้าใครซื้อ แจ้งเจ๊ว่าขอขาตั้ง หนึ่ง เมตร เจ๊ให้ สามพันหกร้อย ส่งฟรีด้วย โปรโมชั่นเฉพาะขา หนึ่ง เมตรนะคะ จำกัดคนละ สาม ชุดเท่านั้น ถ้าเกินกว่านั้นต้องซื้อขาเองค่ะ พิเศษโปรโมชั่นถ้าใครดูคลิปนี้แจ้งเลย หัวตุรกีพร้อมขาตั้ง หนึ่ง เมตร สามพันหกร้อย จัดส่งฟรี ลิมิตคนละ สาม ชุดเท่านั้น แต่ถ้าขา หนึ่ง เมตรครึ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หัวตุรกีค่ะ สเปคเขาเป็นไซส์ หนึ่ง นิ้วครึ่ง สีเงิน มีไซส์เดียวนะคะ แรงบาร์ต้องอยู่ที่ สองถึงห้า บาร์ ปั๊มถึงจะยิงเขาออกได้ดี อ่า รัศมีเขาอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด เมตรนะคะ แถมมาให้สามหัว หัวสีแดง สีเขียว สีฟ้า ขาตั้งไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ทำมาแค่ตั้งเพื่อถ่ายรูปเฉยๆ อ่า อย่ามโนว่ามันต้องได้ด้วย จะต่อท่อ พี วี ซี สายส่งน้ำ พี อี สีดำ หรือสายไนล่อน สายยางได้ทั้งหมดค่ะ ไซส์ หนึ่ง นิ้วครึ่ง ตัวตุรกีนี้จะมาขายแทนตัวอิตาลีที่หมดไปนะคะ อย่าว่าไม่สั่งมาขายตัวเจ๊โหดเองก็งกเติบอยากได้ของมาขายเหมือนกัน แต่หัวอิตาลีหาไม่ได้แล้ว เขาบอกว่านัดสิ้นปีนะคะ ก็อย่ารอมันเลย เลยต้องเอาหัวตุรกีมาขายแทนนะคะ ของดีของแท้เหมือนกัน หัวตุรกี สีเงินกระบอกข้างในเป็นสแตนเลสค่ะ เจ๊โหดขอย้ำนะคะว่าตัวนี้เป็นตุรกีสีเงิน กระบอกในสแตนเลสเป็นเนื้อเหล็กหล่อ มีหัวแถมสามหัว แต่ระยะยิงไกลของเขามันจะได้มากกว่าอิตาลีรุ่นเดิมนะคะ เจ๊ไม่เอาอ่าถอยหลัง เอารุ่นที่มันเดินหน้าดีๆมาขายต่อนะคะ หาให้ดีกว่าเดิมแล้ว อิตาลี ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร แต่ตัวตุรกีนี้นะคะจะได้ สิบ เก้าถึงยี่สิบแปด เมตร ถ้าเจอปั๊มดีๆ ปั๊มแรงๆ รับประกันว่าถึง สามสิบ เมตรค่ะ จะเอาเฉพาะหัว สามพันหกร้อย หรือพร้อมขาตั้ง สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ พร้อมขาตั้งเมตรห้าสิบนะคะ ความสูงเมตรห้าสิบไม่รวมหัวสปริงเกอร์นะคะ ถ้าต่อหัวก็อยู่ประมาณเมตรแปดสิบได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หัวแถม สาม หัวให้ครบค่ะ อ่า พร้อมขาตั้งครบชุดแบบนี้นะคะ เวลาส่งเจ๊ก็ต้องแยกกล่องนะคะ หัวหนึ่งกล่อง ขาอีกหนึ่งมัดนะคะ ชุดนี้นะคะ ขายแต่หัว สามพันหกร้อย บาท ขาตั้งไม่เกี่ยวนะคะ แค่เป็นตัวอย่าง จะต่อกับ พี วี ซี สายส่งน้ำทั่วไป สายยางได้หมดค่ะ หรือว่าใครสนใจขาสปริงเกอร์ อ่า เกรดพรีเมียมจากบริษัทเลย เนี่ยค่ะ ขาของเขาเขาก็จะมี อ่า สามขาเหมือนกัน ของร้านเจ๊โหดจะทำเองนะคะ อันนี้สั่งมาขาย ขามันจะใช้สามขาแล้วก็เหล็กท่อนกลางอะค่ะ จะเป็นเกลียวนอกเหมือนกัน ใส่กับสปริงเกอร์ได้ทุกชนิดนะคะ ที่เป็นขนาดนิ้วครึ่งจะใช้ด้วยกันได้ทั้งหมด แต่เวลาปรับต่ำสุดมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร ยืดได้หดได้ ถ้ายืดสุดมันก็จะอยู่เนี่ยค่ะ หนึ่งเมตรห้าสิบ ขาของเขาเนี่ยของดีมีมาตรฐานนะคะ เฉพาะขาก็ สองพันห้าร้อย แล้ว ถ้ากล้าซื้อก็เอา มีพร้อมส่งค่ะ อ่า ตัวอย่างนะคะ อย่างลูกค้าสั่งขาสปริงเกอร์เจ๊ไปเนี่ย ในราคา เก้าร้อย แปดร้อย พันหนึ่งเนี่ย อ่ะ สูง สอง เมตรเนี่ยส่งไม่ได้ละ ตอนเนี้ยส่ง อ่า ส่งได้แค่ หนึ่ง เมตรกับเมตรครึ่ง ขนส่งแฟลต บอกว่ามันไม่อยู่ดีเนี่ยค่ะ ราคาขนาดนั้นก็ทำได้แค่สามขานะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ดีเกรดพรีเมียมนะคะ สั่งตรงมาจากบริษัทให้แล้วชุดละ สองพันห้าร้อย กล้าซื้อไหมล่ะ นั่นไง ของที่เราทำให้ก็ให้มันตรงกับใจเกษตร แค่ตั้งสามขาเราก็ต้องทำหมุดทำขา อ่า ทำตอกหลักให้มันหมุด อย่าให้มันล้มแค่นั้นเอง ตอกหมุดสามหมุดเนี่ยมันยากครับบอก เออ แต่ถ้าจะเอาเกรดดีพรีเมียมถามซิมันมีหมุดไหม คุณลองดูตรง ตรงส้นตีนมันน่ะ อ่า มันก็ไม่มีหมุดเหมือนกันนะคะ เราต้องไปทำ อ่า หมุดตอกหลัก มัดให้มันแน่นเหมือนกัน อ่า ของเขางานดีตรงที่ว่าสามขาเนี่ยเขาจะมีที่เหยียบ แล้วก็ท่อนกลางมันจะยืดได้หดได้ แค่นั้นเอง สองพันห้าร้อย กล้าซื้อก็กล้าขายสั่งมาไว้ที่ร้านแล้วนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ แต่ถ้าขาตั้งอย่างที่ร้านเจ๊ทำมันอะ เจ๊จะทำมาแค่ประมาณแบบว่าราคาย่อมเยาให้เกษตรกรได้ใช้งาน เนี่ยค่ะ ถ้าเกรดดีพรีเมียมตัวนี้นะคะ ก็มีขายชุดละ สองพันห้าร้อย บาท ไม่รวมค่าส่งนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ วัดให้ดูชัดๆ หนึ่งเมตรห้าสิบนะคะ เวลายืดสุด เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูวิดีโอตัวอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ ลองให้ลูกน้องนะคะ ขันน็อต คลายน็อตออก แล้วก็ลองยืดดูนะคะ มันจะสูงได้ หดได้ แล้วแต่เราจะปรับนะคะ ถ้าพืชที่เราปลูกไว้ต้นเตี้ย เราก็ปรับให้มันสั้นๆแค่นี้ได้ ถ้าสมมุติว่าพืชเราเริ่มสูงขึ้น อ่า อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ปรับขึ้น แล้วก็มีตัวล็อกให้ ขันให้แน่นนะคะ เสร็จสรรพค่ะ ต่อไปเจ๊จะนำเสนอหัวตุรกีสีทองนะคะ ราคาเฉพาะหัวเนี่ยมัน สามพันเก้าร้อย แต่อย่าเพิ่งตกใจราคามาฟังสเปคมันก่อน ตอนนี้ถ้าไปหาหัวอิตาลีราคาก็ขึ้นมาพอๆกันละค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันขาดตลาดเพราะโควิดลุงมารอบสองนะคะ หัวอิตาลีถ้าจะมาอีกทีก็ประมาณสิ้นปีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถามพี่จีนแล้วพี่จีนบอกว่ากำลังเร่งการผลิต บ่ทันได้ขายดอกปีเนี่ย อย่าไปรอมันนะคะ หันมาใช้หัวตุรกีสีเงินและสีทองดีกว่า มาดูสเปคเขานะคะ หัวตุรกีสีทองจะดีกว่าหัวสีเงินตรงที่ ตัวตัวปั๊มเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ตัวสปริงเกอร์เนี่ยจะเป็นเหล็กหล่อเหมือนกัน แต่ตรงคอเห็นไหมคะ เป็นทองเหลือง เกลียวในเป็นทองเหลือง และกระบอกด้านในเป็นสแตนเลสเหมือนกัน ไซส์ หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมือนกัน นิ้วครึ่งนะคะ แรงดันบาร์ต้องใช้ปั๊มที่มีแรงดัน สอง สาม ถึง หก บาร์นะคะ ปริมาณน้ำเขาก็จะได้เยอะกว่า หนึ่งร้อย ลิตรถึง สามร้อย ลิตรต่อนาทีนะคะ ระยะไกลของเขาตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ มีลูกค้าเอาไปยิงแล้ว เขาบอกว่าได้ สามสิบสาม สามสิบสอง
ค่ะ
อาตีสามสิบสอง
น้ำมาแล้วนะคะ
อย่างต่ำเนี่ยค่ะวันนั้นเจ๊ลืมเอาตลับเมตรไปนะคะ
มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราตั้ง
แต่ลองยิงแล้วหัวเขายิงตีกลับและ
องศาคือ อ่า รอบวงกลมนะคะ
ยิงฟู่ดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นตรงจุดข้างล่างไหม
อ้าวเขาไม่ได้ตั้งองศา
มันจะมีหัวละอองฝอยลงมาอีก
อ่ะยิงสาดตรงธรรมดาก่อนแล้วกัน
หัวเขาแถมมาให้สี่หัวนะคะ
ยิงช่างเขาไม่ได้ปรับองศานะคะ
มีสี่ไซส์ มันจะเยอะกว่าตัวตุรกีสีเงิน ตัวสีทองจะแถมมาให้สี่หัวนะคะ
ระยะยิงไกลของเขานะคะ
มีขนาด แปดมิล
จะอยู่ที่
สิบ มิลสิบสองมิล
สิบเจ็ดถึงสามสิบเมตร
สิบสี่มิลนะคะ
ตอนนี้เราตีขั้นต่ำไว้นะคะเพราะว่า
วัสดุเนื้องานเขาเนี่ย จะเป็นเหล็กหล่อเกลียวใน
แรงดันปั๊มแต่ละคน
ขนาดหนึ่ง นิ้วครึ่ง
ไม่เท่ากัน
เป็นทองเหลืองบูทด้านในกระบอกสแตนเลสค่อนข้างเกรดดี
อ่ะเขาปรับองศาให้แล้วนะคะ เจ๊แก่แล้วตามืดมัวนะคะ
ดีกว่าอิตาลี
ตอนนี้ เจ๊ยืนจุดตรงนี้นะ
เจ๊หามาขายน่ะมีแต่ของดีขึ้นไปเรื่อยๆ
จุดสีขาว มีตอไม้
ไม่เดินถอยหลังนะคะ
นี่ตอไม้นะคะ
แต่ถ้าใครรักอิตาลีจริงๆลองเปิดใจ
นะคะมันเริ่มสาดมาแล้ว และจะให้ดูละอองฝอยนะคะ
ให้ตุรกี
ของเขาลำ
ชุดนี้มันจะยิงไกลอิตาลีมันจะได้ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตรเจ๊ขอพูดยาวหน่อยนะ
น้ำของเขาสวยงามมากๆนะคะ ยิงได้ไกล ประมาณสิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดเมตรนะคะ
เพื่อขยายความให้เห็นว่าตุรกีมันดีกว่ายังไง
ของเรา
อ่า ตุรกีสีเงิน สามพันหกร้อย ค่ะ ตุรกีสีทอง สามพันเก้าร้อย ค่ะ ระยะยิงไกลของตุรกีสีเงินเนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด แต่สีเงินเนี่ย อ่า ลูกค้าเอาไปยิงได้ไกลสุดคือ สามสิบสาม เมตร นิ้วครึ่งเหมือนกัน สเปคปั๊มคุณจะใช้ สอง นิ้ว นิ้วครึ่งยิงได้ ถ้านิ้วครึ่งก็แนะนำแค่หัวเดียวนะคะ ถ้าใช้ปั๊ม สอง นิ้วก็แนะนำ หนึ่งถึงสอง หัว ลองยิงดูลองเปิดใจให้มันดู โปรโมชั่นเหมือนเดิมค่ะ เฉพาะเดือนมีนาคมนะคะ จนถึง จนถึงสงกรานต์อะ ถ้าใครซื้อในราคา สามพันเก้าร้อย เนี่ย คือส่งฟรี หัวตุรกีสีทองนะคะ สามพันเก้าร้อย ส่งฟรี แต่ถ้าใครขอขาตั้งเจ๊คิดในราคา สี่พันห้าร้อย บาท ขาตั้งเมตรครึ่งเลย อ่ะ จัดโปรให้ ถ้าขาตั้งเมตรครึ่งนะคะ คิดในราคา สี่พันห้าร้อย บาท ส่งฟรีอีกเหมือนกัน มันไม่มีแล้วขาตั้งบ้านไหนจะราคา หกร้อย ปกติเจ๊จะขายอยู่ชุดประมาณ หนึ่งพัน บาท รวมค่าส่งก็ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ พิเศษถ้าใครซื้อหัวตุรกีสีทอง เจ๊คิดรวมขาตั้ง สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า ฟังมาจากคลิปแคปจอมาแล้วมาคุยกันใน ไลน์ นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามปรึกษา อ่า คุยกันได้เรื่องสเปคปั๊ม ปั๊มมีอยู่แล้วหรือต้องเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเจ๊จะมารีวิวว่าปั๊มตัวไหนควรจะใช้กับตัวไหนบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ หรือใครสนใจเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะนะคะ ชนปั๊ม อ่า แรงดันสูง สามทาง ตัวที่เจ๊รีวิว อ่า ไปลองวิดีโอยิงสปริงเกอร์ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ เครื่องยนต์จะ แปด แรงนะคะ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ